สวัสดีครับ กิติศักดิ์อยู่อุ้นครับ ตัวแทนจากกลุ่มแทนคุณอ้อมใหญ่ นักศึกษาโครงการพิเศษ โครงการศาสตร์พระราชาครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องการวิเคราะห์องค์กรนะครับ ของวิชาศิลปะการจัดการ ของอาจารย์เกษมศรีวรวศิริ สถาบันราชภัฏครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์องค์กรนะครับของคนในกลุ่มของเรา คนในกลุ่มของเราก็มีจากตัวแทนจากหลายหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เอกชนนะครับ นักกฎหมาย ผู้นำท้องถิ่น จิตอาสา นักโหราศาสตร์ พ่อค้าประชาชนนะครับ รวมไปถึงลูกจ้าง และก็พุทธบุตรจิตอาสานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าแต่ละคนคิดยังไงมั่ง ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐสุขสุริยานนท์นะครับ เป็นผู้แทนกลุ่ม แทนคุณอ้อมใหญ่ วันนี้มีหัวข้อที่จะต้องมานำเสนอ ข้อที่จะต้องพูดก็คือวิเคราะห์องค์กร องค์กรที่เราทำงานอยู่ก็คือเป็นบริษัท สำนักงานกฎหมาย ตามที่เราทำงานเนี่ยมีปัญหาเรื่องพรบติดตามทวงถามที่รัฐบาลใช้ในปัจจุบัน ในการปฏิบัติงานค่อนข้างจะลำบาก เนื่องจากว่าเราต้อง อยู่ในวงของกฎหมายที่บังคับไว้ และประเด็นที่สองที่เราต้องวิเคราะห์และต้องทำงานเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาก็คือระบบ ไอ ที ซึ่งระบบ ไอ ที เป็นระบบที่สำคัญมากในการพัฒนาองค์กร เราจะต้องพัฒนาอยู่เป็นประจำนะครับ ทุกๆเดือน ปัญหาหลักๆของขององค์กรของผมคือปัญหาเรื่อง ไอ ที นะครับ เราจะต้องมาอบรมกันบ่อยๆ นี่คือปัญหาหลักของกับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
วริธนาเดชา ศูนย์แทนคุณอ้อมใหญ่ หกสอง จี บี เก้าสี่แปดศูนย์หนึ่งห้า วันนี้เราจะมาพูดคุยกันสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์องค์กร คุณยาจะมาขอวิเคราะห์องค์กรเกี่ยวกับเรื่องของจุดแข็งและจุดอ่อน แต่ขอเอาตัวเองมาเป็นบทวิเคราะห์และบทวิจัยในการสนทนาในครั้งนี้นะคะ คือตัวครูยาเองอ่ะเป็นอาจารย์ผู้สอนของสมาคมโหร ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์โดยตรง จุดแข็งของครูยาคือมันคือทักษะ มันคือความรู้ มันคือความสามารถที่ครูยาสะสมมาตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี ณ วันนี้สิ่งที่ครูยามีให้กับลูกศิษย์ทุกๆคน ถือว่ามันเป็นความรู้ มันเป็นการเรียนรู้ มันเป็นทักษะ อย่างมีศักยภาพโดยตรง ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของจุดอ่อนในการทำงานของครูยา ถามว่ามีไหม มีค่ะ คือณวันนี้ตัวครูยาเองอ่ะอาจจะใช้คำพูด หรือมีตัวสะกด หรือมีอักขระ หรือน้ำเสียง หรือการเปล่งเสียงได้ไม่ดีเท่าที่ควร หรือแม้แต่เกี่ยวกับเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ต่อเพื่อนมนุษย์ หรือต่อลูกศิษย์ หรือต่อบุคคลอื่นๆในองค์กร อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นคือหนึ่ง วันนี้ตัวครูยาเองอ่ะจะต้องมีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของทักษะ เกี่ยวกับเรื่องของการเปล่งเสียง เกี่ยวกับเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ต่อผู้อื่น จุดอ่อนของเราเราจะต้องมีการพัฒนานะคะทำให้ตัวเราสามารถอยู่กับสังคมได้เป็นอย่างดี ขอบพระคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริชาติชุนนอมนะคะ กลุ่มแทนคุณอ้อมใหญ่นะคะ ดิฉันทำงานที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสัมพันธ์นะคะ เป็นรัฐวิสาหกิจทำงานในด้านของการบริการ ฉันอยู่งานอำนวยการ ในตำแหน่งพนักงานบัญชี ซึ่งเราก็อยากจะรู้ด้วยว่าการทำงานตรงนั้นปัญหา และอุปสรรคคืออะไร การให้บริการผู้ใช้น้ำ เราต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ในทุกหน่วยงานย่อมมีปัญหา การประปาส่วนภูมิภาคก็มีปัญหาเช่นกัน แต่เราสามารถแก้ไขได้ค่ะ ก็คือ ปัญหาเช่น ผู้ใช้น้ำชำระเงินผ่านเน็ตแบงค์ไม่ได้รับใบเสร็จนะคะ ก็มาขอได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสัมพันธ์จะมีการ Morning Talk การสองครั้งต่อเดือน การ Morning Talk นั้นก็คือเป็นการพูดคุยอุปสรรคเรื่องงาน การแก้ไข การดำเนินงาน ว่าก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้และสามารถแก้ไขไปได้ด้วยดีค่ะ
สวัสดีค่ะประภาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวธนิชาเกษมศิลป์ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับองค์กรหรืองานที่ทำอยู่นะคะ ปัจจุบันนะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนประกันชีวิตบริษัท เอ เอ ประเทศไทยจำกัดค่ะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า เอ เอ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของบริษัทประกันชีวิตนะคะ ซึ่งก่อตั้งมามากกว่า แปดสิบ ปีแล้วนะคะในประเทศไทย แต่ด้วยเศรษฐกิจณปัจจุบันค่ะทำให้คนยังขาด หลักประกันนะคะ ยังขาดการวางแผนทางด้านการเงินหรือยังขาดการสร้างความคุ้มครองนะคะ ให้กับครอบครัวคุ้มครองรายได้ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของตัวแทนค่ะ ที่จะออกไปให้ความรู้นะคะ ให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการทำประกันชีวิต เกี่ยวกับการสร้างหลักประกันให้กับครอบครัว หรือการคุ้มครองรายได้ ช่วยวางแผนนะคะ ให้ลูกค้านะคะทำอย่างไร ถึงจะสามารถที่จะสร้างหลักประกันชีวิตให้กับตัวเองได้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พัชยาธนสิริพงศ์นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์องค์กร การทำงานระบบราชการจะต้องมีความถูกต้อง มั่นคง แม่นยำ เน้นถูกระเบียบ ถูกวินัย แต่ค่อนข้างใช้เวลา การใช้เวลาในการทำงานนี่คือ หนึ่ง การทำงานแต่ละอย่าง หรือว่าการเสนอโครงการแต่ละอย่างออกมาเนี่ย เราจะต้องมีการเช็คว่า หนึ่ง สิ่งที่เราทำไปนั้นถูกต้องหรือเปล่า ถูกระเบียบหรือไม่ ได้รับผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหน คุ้มกับ เงินภาษีประชาชนที่เสียไปหรือไม่ เน้นความถูกต้องและผลประโยชน์ที่ได้รับมาเพื่อประชาชนมากที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภานันท์ผาน้ำคำนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์ปัญหาและวิธีการแก้ไขปัญหาของธุรกิจการค้าขายในปัจจุบันนี้นะคะ คือการกำหนดเป้าหมายสำคัญขององค์กรนะคะ เป้าหมายหลักๆที่ควรกำหนดให้ชัดเจนคือยอดขายกำไรและความพึงพอใจของลูกค้านะคะ เราจึงมีวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ คือการ การทำแผนการตลาด จะบอกทิศทางการกำหนดการตลาดตลอดปี ตั้งแต่การปรับภาพลักษณ์ของแบรนด์ แผนการขายนะคะ แผนงานสำคัญที่เพื่อให้ได้มาซึ่งยอดขายรวมที่เป็นเป้าหมายหลักขององค์กรนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือแผนการผลิตและการสั่งสินค้า เป็นแผนการสำคัญของการทำธุรกิจการค้าขายนะคะ สุดท้ายก็คือแผนการเงินค่ะ แผนที่ควบคุมการบริหารรายรับรายจ่ายของบริษัทหรือร้านค้านั้นๆ เพราะฉะนั้นหลักการสำคัญที่สุดคือการวางแผนการตลาด วางแผนการต่างๆ กำหนดเป้าหมายนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมมงคลฝ่ายพรมรหัสนักศึกษา หกสอง เอช บี เก้าสี่แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด วันนี้ขอนำเสนอเกี่ยวกับหลักการวิเคราะห์องค์กร ส่วนองค์กรของผมนั้นการนำเสนอเกี่ยวกับการวางเป้าหมายเป็นอันดับที่หนึ่ง สอง เมื่อได้เป้าหมายก็จะหาวิธีการของผมก็มีอยู่สามขั้นตอนหนึ่ง ศึกษาเรียนรู้และลงมือทำ หลักการต่อไปก็คือ จะให้ทักษะเสริมความรู้ความสามารถให้แก่ บุคลากรในองค์กร เพื่อให้เกิดความชำนาญเกิดความรู้ที่ไปรับผิดชอบในหน้าที่ของเขาได้ หลักการต่อไปก็จะอาศัย ความร่วมมือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อหาจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละคน หากิจกรรมทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดความรักสามัคคีและเป็นกันเอง เพื่อให้การขับเคลื่อนองค์กรของเราผ่านไปได้ดีและที่สำคัญเมื่อองค์กรเติบโตได้ดีแล้ว สวัสดิการก็เป็นสำคัญต้องย้อนสะท้อนกลับให้กับเขา ผมมงคลไฟพรหมขอจบการนำเสนอเพียงว่าเท่านี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสกลมีสินนะครับ อ่าเป็นสมาชิกศูนย์แทนคุณอ้อมใหญ่จะมาพูดเกี่ยวกับการ วิเคราะห์องค์กร ในที่ทำงานของผมนะครับ ผม มีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะครับ เป็นลูกจ้าง ของบริษัทเอกชนที่ทำชิ้นส่วนเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ยานยนต์นะครับ อตอนนี้ได้เกิดโควิดนะครับทำให้การงาน มีการผลิต ชิ้นงานลดลงแล้วก็ส่งผลกระทบต่อ การงานนะครับ ทำให้มีรายได้ลดลง ช่วงนี้ก็ขายของ เล็กๆน้อยๆอยู่ห้องเช่านะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอ้อยใจทองสิงห์ค่ะ เป็นรสสชุมชนแปดหนึ่งถึงสิบนะคะ แก้ไขปัญหาผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรม ประเพณี พัฒนาจิตใจพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นต้นแบบดูแลผู้สูงอายุ ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน และที่สำคัญที่สุดผู้สูงอายุ ต้องเข้ามามีส่วนร่วม ร่วมคิดร่วมทำร่วมแรงร่วมใจพัฒนาที่ยั่งยืน ขอบคุณค่ะ
ฉันจินนาอรุณชัยนะคะ สถานที่ที่ดิฉันทำงานเป็นองค์กรเกี่ยวกับการเป็นจิตอาสาของสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา เก้าสิบหก วัดสิรินธรนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นผู้ที่มีจิตใจที่คิดอยากจะช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าเวลาใดสะดวกก็จะเข้าช่วยเหลืองานในสถาบันค่ะ มีผู้คนหลากหลาย ดิฉันมีหน้าที่เกี่ยวกับการทำอาหารของสถาบันนะคะ เพราะฉะนั้นหลายท่านมาจากหลายที่ต่างคนก็ต่างจิตต่างใจในการทำอาหารนะคะ มันก็เหมือนเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งนะคะ คือคนหนึ่งก็อยากได้อย่างหนึ่ง คนหนึ่งก็อยากทำอย่างหนึ่งตามความถนัดของตัวเองที่ทำมานะคะ จึงทำให้ดิฉันต้องมาจำแนก มาแจกแยกแยะงานออกไปเพื่อให้ถูกความต้องการของแต่ละบุคคล เพื่อให้การทำงานในทีมของเราเป็นไปด้วยดีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะทำงานสิ่งใดในองค์กร เราก็ต้องเลือกงานให้เหมาะสมกับบุคคลนั้นๆ เพื่อการทำงานในองค์กรของเราจะเป็นไปด้วยดีและเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กับผมคณิตพัฒน์ หิรัญรัตนสุพร วันนี้จะมาพูดในเรื่องการวิเคราะห์องค์กรนะครับ ซึ่งผมเองได้ยึดหลักของคำสอนของพุทธศาสนาในหัวข้อที่ว่าพรหมวิหารสี่ในการใช้ชีวิตกับคนหมู่มาก ในหัวข้อของพรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งความเมตตา สองความกรุณา ข้อที่สามก็คือมุทิตา ข้อที่สี่อุเบกขานะครับ ข้อแรกคือความเมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นได้รับความสุข อย่างที่เราได้รับมานะครับ โดยเฉพาะการใช้วาจาที่ไพเราะกับเพื่อนร่วมงานในองค์กรนะครับ และประการที่สองก็คือความกรุณา คือการปรารถนาให้ผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์ที่เขามีอยู่ ในเมื่อเขามาปรับทุกข์กับเรา เราก็แบ่งปันธรรมะที่เราได้รับมาที่ทำให้เรามีความสุขนะครับ เราก็แบ่งปันไป และประการที่สามก็คือมุทิตา มุทิตาก็คือความพลอยยินดีกับเพื่อนร่วมงาน เมื่อเขาได้ปรับยศปรับตำแหน่งเงินเดือนสูงขึ้น มีความอยู่ดีเป็นดี เราก็อย่าไปอิจฉาริษยากันนะครับ ข้อที่สี่ก็คืออุเบกขานะครับ อุเบกขาเนี่ยเมื่อเห็นเพื่อนทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ใช่เราวางตัวเป็นเฉย ไม่ต้องไปพูดอะไรทั้งสิ้นเดินหนีไปมันไม่ใช่ครับ เราก็ใช้หลักธรรมของการประนีประนอม ไม่ใช่ว่าเราเอ็นเอียงไปอยู่ฝ่ายนายก แล้วก็ไปพูดใส่ร้ายฝ่ายนายขอหรือว่าไปอยู่ฝ่ายนายขอแล้วมาพูดใส่ร้ายฝ่ายนายกอย่างนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ขอบคุณครับ
สรุปนะครับการพัฒนาองค์กรของเรานะครับก็แบ่งเป็นได้สองลักษณะใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือพัฒนาของเรื่องระบบนะครับซึ่งแบ่งเป็นสองลักษณะเช่นกันนะครับก็คือในเรื่องของระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับรวมเอารวมถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือระบบ ไอ ที สารสนเทศนะครับสองนะครับพัฒนาในเรื่องของมนุษย์นะครับซึ่งแบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันนะครับก็คือ ไอ คิว และ อี คิว นะครับแต่ทั้งสองสิ่งนะครับจะต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับและอย่าลืมนะครับพัฒนาจิตใจของท่านด้วยเพื่อให้ทุกอย่าง perfect ที่สุดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ